สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็คือแบบว่า มีโค้ด ROV มาใหม่นะคะทุกคนสามารถรับเป็นกรอบรูปกับสกินไวโอเลตนะคะ คลิปนี้ก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์คลิปนี้นะคะ ให้ถึง 20 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อไปกันด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เราจะเอาโค้ดใหม่ๆมาแจกแล้วก็อัปเดตคลิปให้เรื่อยๆเนาะ แล้วก็คือว่าถ้ามีเสียงรบกวนอะไรเข้าไปก็ขออภัยด้วยนะคะ คือว่าบ้านเรา อยู่ติดกับธรรมชาตินะคะ ก็อาจจะมีเสียงนกเสียงไก่เสียงกา ก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยเนาะเราก็อัดคลิปตอนกลางวันนะคะ ถ้าอัดคลิปตอนกลางคืนเนี่ยเสียงมันจะไม่เข้าไงอะแต่เรากลางคืนเรานอนนะคะ อ่ะมาเริ่มกันที่โค้ดแรกนะคะอ่ะวาง กดเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราทำการคัดลอกโค้ดมานะ แล้วเราก็กดวางไปนะคะ โค้ดที่1นี่แลกไอเทมโค้ดสำเร็จบอกไว้ก่อนนะว่าให้รีบทำการใส่โค้ดเลย เดี๋ยวจะไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดเขตเดือนมกรา เดี๋ยวก็มาคอมเมนต์อีกว่าเนี่ยทำไมผมแบบใส่โค้ดไม่ได้เลย สามารถกดหยุด pause แล้วก็แคปไว้ได้นะทุกคนนี่อ่ะ และโค้ดสำเร็จแล้วมา นี่ มาตรงระบบ มีแต่บันทึกการรายงาน ก็คือนี่ บัตร skin อ่ะกดรับไปนะคะ เปิดมา นี่ไวโอเลต7 วันนะ เห็นปะ2โค้ดนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นกรอบรูปถาวร เปิด เป็นราศีว่ะทุกคนราศี นี่โอ้ยเราเพิ่งรู้ว่าเรามีราศีมังกร เอาอันไหนดี เราชอบนี่ราศีกุมมากดยืนยัน เยี่ยสวยเวอร์ โคตรแจ่มนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดู skin ไวโอเลตเต็มๆเลยว่าจะสวยขนาดไหน เห็นไหมช่องเรานี่อัปเดตจริงๆ นี่เป็น skin ระดับ limited เลยแต่ก็คือว่าเช่า7 วัน ก็ถือว่าเอาไว้แบบเล่นโชว์เพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ นี่ มา เอ้ยโหดเด้อ feel แบบ cyberpunk อยู่นะเนี่ย เยียเยียสวยอ่ะสวยสวยนี่สวมใส่ไปเลย โหดมาก อันนี้ไม่ได้อ่ะคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะทุกคนเพื่อจะไม่พลาดคลิปแล้วก็อัปเดตโค้ดใหม่ๆนะคะแล้วก็ถ้าทาง Twitter ROV นะคะครบ 130,000 ผู้ติดตามเมื่อไหร่ก็จะได้รับเอฟเฟกต์ฟรีถาวรไปเลยนะคะตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังดูเนาะว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามถึงเท่าไหร่ ใกล้จะถึง 130,000แล้วทุกคน อ่ะเมื่อกี้เราพูด130,000นะคะตอนนี้ 126,800 นะคะก็ไปกดติดตาม Twitter ได้ Twitter ROV นะเดี๋ยวเขาก็จะแจกโค้ดมาเดี๋ยวเราจะไว้ไม่งั้นก็กดติดตามคลิปเราไว้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตโค้ดให้เรื่อยๆนะแล้วก็ กดแชร์กันเลยด้วยนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลากันไปเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย